ฟังแล้วดี ถ้าใครจะคุยแข่งก็ไม่เป็นไรนะพระอาจารย์ก็จะไปนั่งฟังเพราะว่าการนั่งฟังมันดี ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากนั่งฟังอย่างเดียวเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่ว่าคนฟังที่ดีก็ต้อง ให้ความเคารพผู้พูดอ่ะ วันนี้ ได้รับนิมนต์บวชจริงๆพระอาจารย์ก็ติดบรรยายที่จังหวัดเลยวัดป่าเนรมิตวิปัสสนา โรงเรียนพุทธชินราชไปอบรมประมาณ500คนเข้าค่ายอบรม2 คืน 3 วัน หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครู phawitoon ธรรมวงศ์ นิมนต์พระอาจารย์นั่งรถด่วนมาเลย30 นาทีจากเมืองเลยมาให้ถึงตรงนี้ เร็วไม่เร็วพวกเธอเลี้ยวเองก็แล้วกันรถมันวิ่งเร็วมากล้อหลังวิ่งแซงล้อหน้าเลย ว้าย เพราะว่ารับนิมนต์หลวงพ่อไว้ก่อนแล้ว เบื้องต้นมาตรงนี้เขาว่าสูตรของผู้ชายสูตรของผู้หญิงสูตรของคนต่างๆไม่เหมือนกันเป็นนักเรียนที่ดีไม่โยกเก้าอี้ไม่เขียนข้างฝาไม่ด่าครูสอนไม่นอนตื่นสายไม่อายแต่จริงไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาไม่ลองลมสองนิ้วน้องเสียใจไม่ลองเลี้ยวนี่แหละธรรมะก็บอกรอบโลกเราเป็นเด็กดี ฉะนั้นสูตรของความเป็นเด็กดีก็มีเหมือนกันเพราะเด็กคือวัยอยากรู้อยากโตอยากโชว์อยากช่วยวัยของพวกเราเรียกว่าวัยรุ่นคือวัยน่ารักน่าหยอกน่าสับประกอบน่าเตะก้านคอ วัยอยากรู้อะไรรู้รู้ไปหมดอะไรไม่พยายามไม่รู้ก็พยายามจะรู้เลยเวลาครูสอนหนังสือเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
สงสัยไหม
ไม่สงสัยครับ
ไอ้ที่ครูสอนตะกี้นี่คืออะไร
โอ้โหครับ
นั่นคืออะไร แม้มีสิ่งที่ยังไม่รู้ก็พยายามให้มันรู้ เดินไปมองเห็นสิ่งแปลกประหลาดโอ้โห